ตอนที่ 48 บอสจิว โอ๊ย บอสจิว บาดเจ็บนี่ครับ ผมกลับไปหยิบกล่องยาให้นะ แต่ไม่รู้ว่ายาของมนุษย์ธรรมดาจะใช้ได้ผลกับคุณไหม ท่านเป็นถึงแม่ทัพหยวน ผมเป็นแค่บุตรมังกรตัวที่เก้า ท่านไม่จำเป็นต้องเคารพผมอีกต่อไปแล้ว เดิมทีผมหลอกใช้ท่าน แต่เมื่อแผนล้มเหลว เราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันแล้ว ผมกับหลินหลงมีเรื่องต้องคุยกัน ท่านแม่ทัพหลินกรุณากลับไปด้วย มันจะได้ยังไง เห็นอยู่ว่าผมทำงานกับคุณนะ ผมยังไม่ได้ลาออกเลย แล้วผมก็ยังติดหนี้คุณอยู่นะ คุณพูดเองนะนี่ ปล่อยนะ ไม่ปล่อย เหล่าจิ๋วนาย ท่านแม่ทัพหยวน ได้โปรดกลับไปเถอะ เรามีเรื่องต้องสำคัญต้องคุยกันจริงๆ ก็ได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมนายถึงไม่หนีจากหลีถัง ถึงเขาจะกลับมาทำหน้าที่แม่ทัพหยวนอีกครั้ง แต่พลังของเขาไม่น่าจะถูกฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ออกมาเถอะ ผมเห็นคุณแล้วนะ อ๋อ คือว่าให้อภัยด้วยครับท่านแม่ทัพหยวน ผมก็แค่อยากถ่ายภาพน่ะ ออกมาออกมา ถูกจับได้หมดแล้ว เราก็แค่แปลกใจ ท่านแม่ทัพหยวนโปรดให้อภัยด้วย พวกคุณเป็นแบบนี้ฉันกดดันมากนะ ทำเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ ฮึ่อ ตกใจหมดเลย ที่แท้เทพเซียนระดับสูงก็ไม่ได้น่ากลัวนี่นา ชุดของพี่สาวแม่ทัพหยวนสวยมากเลย ดูดีกว่าของแม่ผมอีก หืม พี่สาวบ้าอะไร <laughs> ไม่นึกเลยว่าแม่ทัพหยวนหมาป่าละโมบที่ในตำนานว่ากันว่าเป็นสาวเซียน เซียนสาว แต่เห็นนายใส่ชุดผู้หญิงแล้วยังไม่ชินเลยจริงๆ ฮะ เซียนสาว ดูให้ดีสิ ฉันเป็นผู้ชายนะ ชาติก่อนก็ต้องเป็นผู้ชาย ชาติก่อนก่อน ชาติก่อนก่อนก็ต้องเป็นผู้ชาย จะโทษก็ต้องโทษชุดที่ดูติ้งตุ้งติ้งนี่แหละ ท่านแม่ทัพโปรดระงับความโกรธด้วยละเรามันตาไม่ดีเอง แยกย้ายกันได้แล้ว ฉันมีเรื่องจะคุยกับแม่ทัพหยวน งั้นขอตัวนะ ไปละ บอสจิ๋วล่ะ เขาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ฉันก็จะบอกนายทุกอย่าง โชคชะตาของนายกับเหล่าจิ๋วไม่รู้ว่ามันดีหรือว่าร้าย ในตอนที่เป็นเจียงลี่ทำให้เขามีใจ ในร่างแม่ทัพหยวนกลับทำให้เขาเสียใจ แต่ที่น่าขำกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครผิดทั้งนั้น ทั้งหมดเป็นชะตาฟ้าลิขิต